เพื่อนวันนี้เจียนกำลังเดินทางไปพบกับ ซี อี โอ ท่านหนึ่งนะครับที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ชื่อดังที่กำลังมาแรงไฟลุกเลยนะฮะแต่ตรงนั้นเนี่ยยังไม่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นกับผมตอนนี้คือว่าวันนี้ผมแม่งบอกตรงๆเลย คล้ายๆกับมันเป็นคนที่มีความมั่นใจแต่ตอนนี้ผมบอกตรงๆผมเริ่มไม่มั่นใจไม่แน่ใจ ไม่เข้าใจว่าตัวเองอะ กำลังจะทำอะไรเว้ย อันนี้ผมอยู่ที่แถวแถวถนนเอ่อเสรีทุยนะครับมุ่งหน้าไป คาเฟ่นะครับเป็น Amazon คาเฟ่เดี๋ยวเราจะไปเจอกับบอสนะครับ บอสที่มีชื่อเฉพาะตัวแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่เฉพาะตัวมากเดี๋ยวเราไปดูกันว่าบอสคนนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้หรือว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างเจนจะมาเล่าให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับเลยว่าตื่นเต้นเลยเฮียแม่งตื่นเต้นชิบหายอ่ะ วันนี้ผมจะมาคุยแผนที่จุดแสนจะธรรมดา แต่ดูว่า ผู้รับสารเนี่ยจะเข้าใจภาพหรือเห็นภาพไหมหรือต้องการภาพแบบนี้ในหัวไหม ถ้าเห็นภาพตรงกันก็ ก็โอเคครับ นะเนี่ยผมมาถือกล้องให้คุณฟังเนี่ยผมแบบ หลักในการถ่ายนะครับก็คือถ่ายในรถไปแล้วเนี่ยอย่าถ่ายซ้ำ แต่ผมจำต้องถ่ายซ้ำ ก็คือออกนอกรถก็คือภาพหนึ่งภาพอะครับต้องเปลี่ยน background อย่าไปแช่นานถ้าเรื่องราวไม่น่าสนใจหรือไม่ดึงดูดพอหรือไม่เข้าได้เข้าเข็มพอเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยน location บ้างนะครับดังนั้นตอนนี้สำหรับความรู้สึกของผมเนี่ยมัน โดดเด่นดึงดูดแล้วก็สำหรับตัวผมเองว่าสำหรับเพื่อนๆอาจจะไม่ไม่เวี้ยวฟ้ามะพร้าวแก้วนะยังไงก็ ไม่อยากพูดคำนี้เลยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เฮียใครวะปัจจุบันนี้ต้องการตอนเนี้ยแต่กว่าผมจะไปโพสต์อ่ะ แม่งใช้เวลามันผ่านไปแล้วจะกำลังใจตรงไหนวะก็ต้องให้กำลังใจตัวเองเหมือนกับที่คุณจุมตรีบอกคุณแม่บอกนะฮะแม่บอกว่าให้กำลังใจตัวเองต้องเป็นเสาหลักให้ตัวเองนะครับ แล้วก็สร้างสร้างภาพไปเลยว่าเราสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุยจบเรียบร้อยกลับบ้านนอนนะฮะแล้วก็ทำงานต่อที่เรานัดไว้นะครับก็คือ สิบสี่นาฬิกา ไปสอนนะครับแต่ว่าผมก็มาล่วงหน้าแล้วก็ห่างจากบ้านผมก็ประมาณสัก เอ่อเกือบห้าสิบกิโลได้นะครับจริงแล้วตัดตรงมาถ้ามาแบบว่ารถไม่ติดนะครับไม่ต้องขึ้นทางด่วนนะครับก็ ก็ใช้เวลาไม่น่าจะเกินสักยี่สิบนาทีถึงนะครับถ้ามากลางคืนนะครับก็จะไวมาก ผมอยู่แถวแถวคลองสามวานะครับผมมาจากสนามบินสุวรรณภูมินะครับ แห่งก็เป็นสุวินทวงศ์นะครับ แม่เจ้าผมก็ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงไหนนะ ว่าเราอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้นะฮะ ครับโอ้โหตำรวจมาในคันนี้เขายังไงวะเนี่ยโอ้ยเนาะ เกเหมือนเขาจะต้องมาช่วยคนนั่นแหละเดี๋ยวไปว่ากัน เนี่ยเจนก็ยังตื่นเต้นอยู่นะครับเพื่อนๆว่า <laughs> กู ยังไงดีอะไรเงี้ย เรามาทำให้เขาเสียเวลาหรือเปล่าอะไรเงี้ย แค่นั้นแหละแต่ว่าก็ ก็ต้องลุยอ่ะต้องบุกอ่ะไม่บุกก็ไม่รู้อ่ะไม่งั้นมันจะคาใจแล้วการที่มาผมกะว่าแบบให้เขาตัดสินใจว่าเออไม่ซื้อ คือให้เขาปฏิเสธอ่ะเราจะได้รู้ไงว่าเออเราไม่ต้องคิดละเราไม่ต้องมาคิดต่อแล้วก็ไปทำอย่างอื่นต่อคิดอย่างอื่นต่อประมาณนี้นึกออกไหมครับ วาริเคช เอาละครับเพื่อนๆตอนนี้เจนก็มาถึงที่นัดหมายแล้วเนี่ยเราจะไปคุยกันที่อเมซุนคานฟินนี่ <laughs> ก็ยังแบบว่าตื่นตื่น ตื่นตื่นสนามอยู่หน่อยแต่ว่าก็ ก็ต้องลุยอ่ะโอเคแต่ผลว่ายังไงก็ค่อยว่ากันแล้วกันแล้วนะครับว่าเพื่อนๆผู้หญิงคนที่ผมเห็นในทีวี ในโลกออนไลน์แล้วก็ด้วย ผลิตภัณฑ์ที่มันแรงมากตั้งแต่สมัยที่ผมดูใหม่ๆเลยอ่ะ เดินเปิดประตูมาเนี่ยครับแล้วมานั่งตรงนี้ฮะ หอมมากครับ มันหอมจริงๆมันหอมเข้ามาเลย จะให้ดูบางช่วงบางส่วนบางตอนนะครับที่เจียนนั่งคุยอยู่กับ บอสนะครับว่ามีเนื้อหาพูดคุยอะไรกันบ้างเล็กน้อยสั้นๆและดูว่า <laughs> ลดความตื่นเต้นของเจียนไปเยอะเลยนะครับ
อือฮึ
อืม ผมรู้จักพี่ส้มก่อน
ค่ะ
หน้านั้นแล้วนานมาก แล้วผมก็ติดต่อแล้วโอเคพอติดต่อแล้วผมก็รู้สึกใจชื้นเสร็จพอเขาเริ่มประกาศว่า จะมีการกิจจัดกิจกรรม
อือฮึ
ผมไม่ได้ติดขัดนะแต่ผมตื่นมากเลย
อะไรนะคะ
ผมไม่ได้พูดติดขัดหรอกว่า character ผมอะมัน
อือฮึ
flow มากแต่ผมเจอพี่เลย
ค่ะ
ผมมีความคาดหวัง
อือฮึ
จนผมคิดสุดทางเลยว่าผมมาเพื่อให้พี่ปฏิเสธผม
ค่ะ อือฮึ
ทำไมต้องปฏิเสธผม
ค่ะ
พี่ต้องคิดว่าไงผมมาเพื่อพี่มาให้พี่ปฏิเสธผมพี่คิดว่าไงผมเปิดด้วยคำนี้
ก็ ยังไม่เข้าใจความ
คือผมจะได้เลิกคิดเรื่องนี้
อ๋อ
เพราะผมฟังที่เข้าไปอ่ะ
อือฮึ
ที่นี่มันเสียงดังไม่ได้แล้วผมก็เลยต้องควบคุมโทนเสียงคือ เอ่อ เบื้องหลังผมอะครับผมทำละครมาสิบห้าปี
อือฮึ
ผมทำฟรีทีวีในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
แล้วผมก็ เข้าแข่งขันในเรียลิตี้โชว์
อือฮึ
สมัยก่อนถ้าพี่ส้มรู้จัก Big Brother
ค่ะรู้จัก
อ่านั่นแหละครับผมเป็นรุ่นแรก ที่ผมบอก background อะครับผมจะเปิดหน้าไพ่ให้พี่ดูว่าประสบการณ์ของผมอะ
อ่ะควรบอกก่อนค่ะอ่าฮะ
ทำอะไรมา นะครับเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เจียนก็เดินทางออกมาจาก ที่คุยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ เจียนว่า ถ้าถามนะประสบความสำเร็จนะคือเกินร้อยครับ ได้ทำสิ่งที่อัดอั้นมานานสามวัน เพราะว่ามันทำให้เราคิด คิดแบบคิดแล้วคิดอีกคิดจนคิดจนจบอ่ะ คิดจนจบไม่มีอะไรจะให้คิดเลยว่ามันไม่มีทางอื่นเลยที่จะ จะจะหลุดรอดในความคิดของเราไปได้ เหลืออย่างเดียวก็คือเอาความคิดตรงนี้ ผู้ที่รับความคิดเจียนไปอ่ะก็คือ บอสแห่งผลิตภัณฑ์ที่ กำลังเป็นกระแสอยู่ในท้องตลาดอย่างออร์แกนิก ก็ไปพิจารณาไปตกผลึกไป ปิด จุดอ่อนจุดแข็งหรือว่านู่นนี่นั่นเหนือสิ่งอื่นใดก็คือว่า สิ่งที่เข้ากันก็คือว่าเรื่องของ เรียกถ้าทางภาษาโบราณเรียกจิตวิญญาณนะครับว่า สุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไปลงตัวตรงที่ไว้ใจวางใจนี่แหละมันไม่มีอะไรเลยเรื่องเจียนอ่ะเจียนก็เน้นเจียนก็เน้นหนักเรื่องนี้ว่าประสบการณ์ตรงในเรื่องไว้ใจวางใจอ่ะผมก็ไม่เป็นไม่เป็นที่ห้ารองใครก็แล้วกันนะไอ้เรื่องไว้ใจวางใจเพราะว่าผมพูดเรื่องนี้มาตลอดค่อนข้างที่จะ สิบยี่สิบปีมาเนี้ยครับว่าไว้ใจกับวางใจเนี่ยมันมันไปยังไงมันทำยังไงนะครับถึงขนาดที่ว่า มันหล่อหลอมให้เราเป็นตัวเราได้ทุกวันนี้ก็คือไอ้เรื่องนี้แล้วเพราะฉะนั้นผมเนี่ยเรื่องใจเนี่ยผมสำคัญใจมากนะครับ ใจเป็นเรื่องของความนึกคิด ส่วนผมเนี่ยตัวตนผมมันก็เป็นครสด้วยเพราะฉะนั้นนะโอ้โหผมว่ามันมันเหมาะเจาะ กับเวลานี้ เหลืออย่างเดียวก็คือว่า feedback หรือการตอบรับที่จะมาห้อมล้อมผมหรือว่ามาทำให้ผมเติมเต็มมากขึ้นไปกว่านี้อีกเพื่อที่ว่าผมก็จะได้ปล่อยครสได้ในระยะถัดไปเดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมด้วยกันนะครับว่า เจนจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือว่าอย่างไรต่อ สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆชอบประสบการณ์ตรงดีๆแบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดสั่นกระดิ่งทุกที่อย่างที่เราจะกลับหากันได้แล้วเจอกันครับ สวัสดี